สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ผักที่ ปลูกในกระถางนะครับ ที่ นิยมปลูกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผัก ฟันเลื่อยนะ ภาษาอีสานเราก็คือผักหอมเปรย์ ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นต้นหอมนะครับ ที่เราจะใช้ในเกือบทุกเมนูนะครับ พวกนี้จะปลูกในกระถางได้ก็สวยงามนะ ปลูกไว้บ้านละกระถางเนี่ยก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กระเทียม นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนกระเทียมนะครับ ก็ปลูกในกระถางได้ก็เอากลีบมันมาปลูกเลยนะครับ พวกนี้ก็เอาต้นนะครับ ตัวต้นหอมเนี่ยเอาต้นมาปักหรือว่าอาจจะเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผักชี นะครับ ผักชีลาวนะครับ ตัวนี้ เอาไว้ใส่แกงอ่อมต่างๆนะครับ ปลูกในกระถางตัวนั้นจะเป็นในส่วนของผักชีไทย นะครับหรือว่าเราเรียกหอมป้อม นะครับตัวนี้ก็ปลูกในกระถางได้ดีเหมือนกัน ถัดมานะครับ ถัดมาตรงนี้ จะเป็นในส่วนของผักแพรวครับ เอาไว้กินกับพวกแหนมเนืองต่างๆ นี่ก็ปลูกในกระถางได้ดีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของมิ้นท์ครับ หรือสาระแหน่ นะครับ แล้วก็ถัดมานี้จะเป็นมะเขือเทศนะครับ ปลูกรวมๆกันอยู่นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น ผักกระแงงนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร ไอ้พวกเนี้ยจะเป็นผักที่ไว้ใส่ในต้มปลาหรือว่า ใน แกงหน่อไม้นะครับ มันจะหอมมากนะครับ ตัวเนี้ย หอมมากเป็นหอมแบบ เป็นพิเศษของเขาครับ ไม่เหมือนผัก ชนิดอื่นนะบอกเลยว่ากลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับสำหรับผักกระแงง นะครับปลูกในกระถางก็เจริญเติบโตดีนะครับเนี่ย นะครับต้นสวยงามเลย ไม่ต้องไปหาเก็บตามทุ่งนาเรา นะครับ ถ้าเจอปุ๊บก็ ขุดมาแล้วก็มาไว้ในกระถางแบบนี้สะดวกดีนะครับ เวลาเราจะใช้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค้างบวบนะครับบวบเริ่มออกเต็มเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการทำ เกษตรนะครับสำหรับคนที่รักในการปลูกพืชผัก ต่างๆ เหมือนกันกับผมนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ